สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนองานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการสร้างแบบจำลองเชิงพื้นที่ด้วย GIS นะคะ เรื่องการวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน กรณีศึกษาห้วยแม่ท่าแพ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ ขอบเขตของงานวิจัยนะคะ 1. เพื่อศึกษาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเกิดอุทกภัยและพื้นที่เสี่ยงฉับพลัน 2. เพื่อวิเคราะห์หาพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน อันนี้เป็นแผนที่การวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันของห้วยแม่ท่าแพ อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศของบริเวณพื้นที่ศึกษาส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาสูง มีระดับความสูงประมาณ 200 ถึง 1,148 เมตร ตอนกลางของพื้นที่เป็นเนินเขา และด้านทิศตะวันออกของพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มน้ำแม่ท่าแพ จึงอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และส่งผลแก่ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนในด้านชีวิตและทรัพย์สิน การศึกษาการวิเคราะห์หาพื้นที่เสี่ยงว่ามีพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันเนี่ย จะทำให้เราสามารถรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ เป็นแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน โดยแบ่งพื้นที่ตามระดับความเสี่ยงต่างๆค่ะ ตั้งแต่ความเสี่ยงท่วมต่ำมาก เสี่ยงท่วมต่ำ แล้วก็เสี่ยงท่วมปานกลาง เสี่ยงท่วมสูง สีส้มนี่นะคะ แล้วก็เสี่ยงท่วมสูงมาก แบบจำลองที่ใช้นะคะ ใช้แบบจำลองเชิงพื้นที่แบบถ่วงน้ำหนักความสำคัญของปัจจัย Weighting Rating Model ในการประเมินความเสี่ยงของการเกิดอุทกภัย โดยแต่ละปัจจัยที่นำมาคิดจะมีค่าน้ำหนักที่ไม่เท่ากันค่ะ 7 ปัจจัยที่ใช้มีดังนี้นะคะ 1. การไหลบ่าของน้ำ 2. กลุ่มดิน 3. ความลาดชันพื้นผิว 4. ความหนาแน่นของการระบายน้ำ 5. ระยะห่างจากลำน้ำหลัก 6. ความขรุขระของพื้นผิว 7. การใช้ที่ดินค่ะ ข้อมูลที่ใช้นะคะ 1. แบบจำลองความสูงเชิงเลข SRTM DEM1 Arc หน่วยงานแหล่งที่มานะคะ เว็บไซต์ earthexplorer.usgs.gov ช่วงปี พ.ศ. 2554 ค่ะ 2. ข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินของกรมพัฒนาที่ดินในปี 2553 ถึง 2556 3. ข้อมูลกลุ่มชุดดินของกรมพัฒนาที่ดินในพ.ศ. 2554 4. ข้อมูลลำน้ำของกรมชลประทานที่ 3 ค่ะ Shuttle Radar Topography Mission หรือ SRTM เป็นโครงการความร่วมมือระหว่าง NASA และ National Geospatial Intelligence Agency หรือ NGA นะคะ ในการสำรวจและทำแผนที่ภูมิประเทศของโลกในลักษณะ 3 มิติ ข้อมูล SRTM สามารถนำมาใช้ในการสร้างแผนที่ภูมิประเทศเชิงเลข โดยการเก็บความสูงทุกๆ 30 เมตร ข้อมูลของ SRTM จะเป็นลักษณะ Seamless Raster Data สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ earthexplorer.usgs.gov ค่ะ
นะครับในส่วนนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของกรอบแนวคิดของการวิจัยครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าในงานวิจัยนี้นะครับมีการใช้ข้อมูลอะไรบ้าง และแต่ละข้อมูลครับ นำไปแตกเป็นปัจจัยเป็นประเด็นอะไรบ้างครับ ซึ่งในงานวิจัยนะครับจะใช้ข้อมูล input ทั้งสิ้น3ข้อมูลในการก็คือ 1. แบบจำลองความสูงเชิงเลขหรือ DEM นะครับ SRTM 1 arc 30 เมตรนะครับ2ครับข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินครับ และ 3 ข้อมูลกับกลุ่มดินนะครับ ซึ่งในแบบจำลองความสูงเนี่ยจะมีการผนวกรวมเอาข้อมูลลำน้ำเข้าไปด้วยนะครับ จะไม่ได้ออกมาเป็น4ปัจจัยด้วยกันก็คือ 1. น้ำไหลบ่า 2. ความลาดชันของพื้นผิว 3. ความหนาแน่นของการระบายน้ำและ 4. ระยะทางจากลำน้ำหลักนะครับ ซึ่งความหนาแน่นของการระบายน้ำเนี่ยจะนำไปแตกแยกย่อยเป็นปัจจัยอีกนะครับ ก็คือทิศทางการไหลของน้ำนะครับ แล้วก็ลุ่มน้ำการไหลสะสมและระบบน้ำครับ ส่วนข้อมูลอีกตัวหนึ่งก็คือการใช้ประโยชน์ที่ดินครับ จะนำไปแยกเป็นปัจจัยอีกตัวหนึ่งก็คือความขรุขระของพื้นผิวครับ ซึ่งเมื่อวิเคราะห์เสร็จสิ้นเนี่ย จะนำมาวิเคราะห์ตามลำดับชั้นนะครับ หรือ Analysis Hierarchy Process หรือ SP นะครับ เพื่อนำไปจัดทำเป็นแผนที่เสี่ยงต่อน้ำท่วมต่อไปนะครับ ต่อมาครับจะเป็นในเรื่องของวิธีการประเมินค่าถ่วงน้ำหนักความสำคัญนะครับ ซึ่งในงานวิจัยนี้ครับจะใช้กระบวนการแบบลำดับชั้นเชิงวิเคราะห์นะครับ หรือ Analysis Hierarchy Process หรือ SP นะครับ ซึ่งจะเป็นวิธีการที่แบ่งองค์ประกอบของปัญหาครับเป็นส่วนๆเป็นปัจจัยนะครับ แล้วก็ให้ค่าน้ำหนักของแต่ละปัจจัยทีละคู่นะครับ หรือที่เรียกว่า pairwise ranking นะครับ แล้วนำมาคำนวณค่าน้ำหนัก เพื่อนำไปสู่การลำดับความสำคัญว่าปัจจัยนั้นมีค่าสูงสุด แล้วนำมาประกอบการตัดสินใจนะครับ ซึ่ง ในแผนผังนี้ครับก็จะเป็นการโชว์เห็นว่าในกระบวนการ SP นั้นจะมีขั้นตอนหลักๆคือ3ขั้นตอนนะครับ ก็คือ 1 การวิเคราะห์ปัญหานะครับว่าปัญหานั้นคืออะไร 2 นะครับ การแตกเอามาเป็นปัจจัยที่มีส่วนในการตัดสินใจนะครับ มีปัจจัย 1 2 3 4 นะครับ จากนั้น ขั้นตอนที่3คือการเลือกทางเลือกนะครับ หรือ alternative นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับหลังจากที่มีการเปรียบเทียบค่าน้ำหนักทีละคู่แล้วเนี่ย ก็จะให้เป็นค่าคะแนนออกมานะครับ โดยดังเช่นตารางนี้นะครับ ซึ่งนะครับจะมีปัจจัยแนวนอนกับปัจจัยแนวตั้งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า ปัจจัยแนวนอนนั้นมีความสำคัญกว่าในคู่นั้น ก็จะใส่เป็นตัวเลขจำนวนเต็ม แต่หากปัจจัยแนวตั้งสำคัญกว่าในคู่นั้นนะครับ จะใส่เป็นตัวเลขเศษส่วนนะครับ เดี๋ยวจะไล่ไปตั้งแต่1 2 3 4 5นะครับ อย่างเช่นในงานวิจัยนี้ครับมีทั้งหมด7ปัจจัยก็เลยใช้ตัวเลขตั้งแต่1จนถึง7นะครับ ซึ่งหลังจากที่ให้คะแนนค่าน้ำหนักมาแล้วนะครับ ก็จะทำการคำนวณเพื่อหาค่าลำดับความสำคัญต่อไปนะครับ ซึ่งมีวิธีการคำนวณก็คือ1นะครับ สีชมพูก็คือรวมค่าตัวเลขการเปรียบเทียบนะครับ รวมมาเป็นแถวแนวตั้งนะครับ รวมไว้ในช่องผลรวมแนวตั้งช่องล่างสุดนะครับจากนั้นครับขั้นตอนที่2ครับ นำผลรวมที่ได้ครับ กลับไปหารค่าในตารางนะครับ ทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับจากนั้นครับ เมื่อหารเสร็จทุกตัวแล้วนะครับ ให้ทำการรวมค่าที่หาแล้วในแนวนอนนะครับ รวมกันมาเลยนะครับ รวม มาเสร็จแล้วครับ ให้นำค่าให้รวมได้เนี่ย ไปหารกับจำนวนปัจจัยที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งในงานนี้ก็คือ 7 ปัจจัยครับ เพราะฉะนั้นก็คือหารด้วย 7 ครับ ซึ่งได้ค่าผลลัพธ์ออกมาเป็นดังนี้ครับ ซึ่งนะครับ ปัจจัยที่มีค่าความสำคัญสูงสุดก็คือการไหลบ่าครับ ซึ่งจะแทนค่าใน ถ่วงน้ำหนักเป็น 0.355 นะครับ ต่อมาครับที่มีความสำคัญรองลงมาคือกลุ่มดินครับ จะแทนค่าน้ำหนักด้วย 0.240 นะครับ 3 ครับรองลงมาก็คือความลาดชันของพื้นผิวครับ ที่จะแทนค่าน้ำหนัก 0.159 นะครับ ต่อมาครับจะเป็นเรื่องของความขรุขระของพื้นผิวครับ ซึ่งจะมีค่าน้ำหนัก 0.104 ต่อมาครับจะเป็นเรื่องของความหนาแน่นของพื้นผิว ที่แทนด้วยค่าน้ำหนัก 0.068 รองลงมาจะเป็นระยะห่างจากน้ำหนักนะครับ ที่แทนค่าน้ำหนัก 0.045 และสุดท้ายครับก็คือ การใช้ประโยชน์ที่นะครับ ที่จะแทนด้วยค่าน้ำหนัก 0.030 นะครับ และจากตารางนี้ครับจะสังเกตได้นะครับว่า ปัจจัยที่มีความสำคัญมากสุดก็คือการไหลบ่าเนี่ย ในแนวนอนเนี่ยเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเลยนะครับนั่นหมายความว่าปัจจัยแนวนอนสำคัญมากนะครับ แนวนอนหมดเลยนะครับ ส่วนปัจจัยที่มีความสำคัญน้อยสุดคือปัจจัยการใช้ประโยชน์ที่ดินเนี่ย จะมีตัวเลขจำนวนเต็มก็คือ1นะครับ ซึ่งการเปรียบเทียบกับตัวมันเองนอกนั้นนะครับ เป็นตัวเลขทศนิยมหรือเศษส่วนทั้งหมดเลยนะครับแสดงว่ามีความสำคัญน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของเครื่องมือ GIS ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลนะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่ถูกบรรจุในโปรแกรม ArcMap นะครับ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการวิเคราะห์ประมวลผลและสร้างแบบจำลองเชิงพื้นที่นะครับ โดย ในโปรแกรมนี้ครับจะมีเครื่องมือและส่วนเสริมที่ใช้ ในงานวิจัยนี้ดังนี้ครับ 1 เครื่องมือ Reclassify ครับจะเป็นเครื่องมือในการจัดแบ่งชั้นของข้อมูลใหม่ตามที่เราต้องการนะครับ 2 ครับเครื่องมือ slope ครับจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหาความลาดชันของพื้นผิวนะครับ จากข้อมูลต่างๆ เช่นแบบจำลองความสูงหรือ DEM นะครับ 3 ครับเครื่องมือ con ครับจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลในพื้นที่นะครับ แล้วก็กำหนดค่ากับพิกเซลต่างๆนะครับ 4 ครับ ส่วนเสริม HGO HMS นะครับจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการคำนวณหาอัตราการไหลบ่าของน้ำ 5 เครื่องมือ Multiple Ring Buffer นะครับจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างพื้นที่กันชนหลายระดับนะครับ 6 ครับ เครื่องมือ Polygon to Raster ครับจะเป็นเครื่องมือที่ใช้การแปลงข้อมูลเวกเตอร์ให้อยู่ในรูปของข้อมูล raster นะครับ และเครื่องมือสุดท้ายครับ เครื่องมือ Hydrology และ Stream to Feature ครับจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหาความหนาแน่นของการระบายน้ำครับ นี้นะครับเราจะมาอธิบายเพิ่มในส่วนของส่วนเสริมนะครับ ส่วนเสริมเครื่องมือเสริม HGO HMS นะครับหรือย่อมาจากคำว่า Hydrologic Engineering Center Geospatial Hydrologic Modeling Extension นะครับ จะเป็นส่วนขยายในโปรแกรม ArcMap ครับสำหรับการคำนวณทางด้านอุทกวิทยาภูมิสารสนเทศครับ หรือพูดง่ายๆคือคำนวณกับปริมาณของน้ำในสภาพภูมิประเทศต่างๆนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับวิศวกรนักอุทกวิทยานะครับ หรือผู้เชี่ยวชาญสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่ง การใช้ HGO HMS นะครับในการคำนวณหาการไหลบ่าของน้ำในวิจัยนี้ครับ จะเป็นการนำข้อมูลปัจจัยต่างๆครับ เช่น ชนิดของกลุ่มดิน ลักษณะการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ สภาพของอุทกวิทยานะครับ มาประมวลผลนะครับ ร่วมกับค่า curve number หรือค่า CN นะครับ ซึ่งจะเป็นค่าที่สะท้อนถึงความสามารถในการกักเก็บน้ำหรือความสามารถในการไหลบ่าของน้ำนะครับ ซึ่งถ้าหากค่า CN นั้นมีค่าน้อยนะครับ นั่นหมายความว่าบริเวณนั้นเนี่ยจะมีความสามารถในการกักเก็บน้ำฝนได้ดี น้ำไหลบ่าออกไปได้น้อยนะครับ ส่วนหากพื้นที่ไหนนะครับ มีค่า CN ที่มาก นั่นหมายความว่าบริเวณนั้นเนี่ยจะมีความสามารถในการกักเก็บน้ำฝนได้ไม่ดีทำให้เกิดน้ำไหลบ่าออกไปจากบริเวณนั้นหลังฝนตกได้มากนั่นเองนะครับ
จะมาพูดถึงกระบวนการการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย GIS นะคะ มี 8 ขั้นตอน คือ 1. หาปัจจัยการไหลบ่า 2. วิเคราะห์และจัดทำแผนที่ชุดดิน 3. หาความลาดชันพื้นผิว 4. วิเคราะห์ความขรุขระของพื้นผิว 5. วิเคราะห์ความหนาแน่นของการระบายน้ำ 6. วิเคราะห์และจัดทำแผนที่ระยะทางจากลำน้ำหลัก 7. วิเคราะห์การใช้ประโยชน์ที่ดิน 8. ประมวลผลข้อมูลทั้งหมดให้เป็นข้อมูล ระดับความเสี่ยงการเกิดอุทกภัย 1 นะคะ หาปัจจัยการไหลบ่า ใช้ระบบสารสนเทศทางวิทยาศาสตร์ร่วมกับ HGO HMS โดยการนำข้อมูลต่อไปนี้มาใช้ในการวิเคราะห์ คือข้อมูลชุดดิน การใช้ประโยชน์ที่ดิน ค่า Curve Number จะได้ไฟล์ข้อมูลผลลัพธ์ออกมาเป็นข้อมูลการไหลบ่าของน้ำดังภาพค่ะ วิเคราะห์การจัดทำแผนที่ชุดดิน นำข้อมูล จากกรมพัฒนาที่ดินมาทำการแบ่งชุดดิน โดยให้ชุดดินที่มีการระบายน้ำ อยู่ในระดับเดียวกัน อยู่ด้วยกัน โดยการแบ่งพื้นที่ออกมา ตามระดับของ ระดับการระบายน้ำ ดังเช่น Layer Property นี้ค่ะ จากนั้นทำการ Reclassify ใหม่ โดยไปที่ Spatial Analyze Tool ไปที่ Reclass Reclassify เพื่อให้ได้ข้อมูลกลุ่มดินตามชั้นที่ต้องการ 3. หาความลาดชันพื้นผิว นำเข้าข้อมูลจาก ความสูงเชิงเลข SRTM 1 Arc ที่ดาวน์โหลดมาแล้ว จึงนำ คำนวณเข้ากับ DEM ดังกล่าว โดยไปที่ Spatial Analyze Tool ไปที่ Surface ไปที่ Slope จากนั้น Output Measurement เป็น Percent Rise จากนั้นทำการ Reclassify ใหม่ โดยไปที่ Spatial Analyze Tool ไปที่ Reclass ที่ Reclassify เพื่อกำหนดของ ชั้นของความลาดชันใหม่ดังนี้ ชั้นที่ 1 ความลาดชัน 0-5% ชั้นที่ 2 ความลาดชัน 5-10% ชั้นที่ 3 ความลาดชัน 10-15% ชั้นที่ 4 ความลาดชัน 15-20% ชั้นที่ 5 ความลาดชันมากกว่า 20%ค่ะ วิเคราะห์ความขรุขระของพื้นผิวนะคะ ใช้คำสั่ง reclassify โดยไปที่ Spatial Analyze Tool ไปที่ Reclass ไปที่ Reclassify เพื่อให้ได้ข้อมูลระดับความขรุขระตามชั้นที่ต้องการดังนี้ ชั้นที่ 1 ความขรุขระพื้นผิวน้อยกว่า 0.03 ชั้นที่ 2 ความขรุขระพื้นผิวมากกว่า 0.03 ถึง 0.06 ชั้นที่ 3 ความขรุขระพื้นผิว 0.06 ถึง 0.1 ชั้นที่ 4 ความขรุขระพื้นผิวมากกว่า 0.1 วิเคราะห์ 5 นะคะ วิเคราะห์ความหนาแน่นของการระบายน้ำ เข้าไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox ไปที่ Spatial Analyze Tool ไปที่ Hydrology จากนั้นทำการ Fill แล้วไปที่ Flow Direction ไปที่ Flow Accompaniment ไปที่ Stream Order ไปที่ Stream Feature Stream to Feature และต่อมาก็ไปที่ Spatial Analyze Tool ไปที่ Conditioner ไปที่ Con เพื่อทำการสืบค้นข้อมูลและกำหนดค่าน้ำหนักให้กับข้อมูลพื้นที่ตามที่ต้องการค่ะ 6 วิเคราะห์และทำแผนที่ระยะทางจากลำน้ำหลัก ทำได้โดยการ buffer ซ้อนทับกันหลายชั้น โดยไปที่เครื่องมือ Meandering Buffer แล้วกำหนดระยะทางระยะการทำพื้นที่กันชนตามระยะที่ต้องการทำพื้นที่กันชน โดยแบ่งพื้นที่กันชนออกเป็น 5 ระยะคือ ชั้นที่ 1 ระยะทางน้อยกว่า 200 เมตร ชั้นที่ 2 ระยะทาง 200 ถึง 500 เมตร ชั้นที่ 3 ระยะทาง 500 ถึง 1,000 เมตร ชั้นที่ 4 ระยะทาง 2,000 ถึง 3,000 เมตร ชั้นที่ 5 มากกว่า 3,000 เมตรค่ะ 7 นะคะ วิเคราะห์การใช้ประโยชน์ที่ดิน เลือกระดับการจำแนกการใช้ประโยชน์ที่ดินโดยใช้ระดับ 1 ตามที่กรมพัฒนาที่ดินกำหนดไว้ มีพื้นที่ชุมชน และสิ่งปลูกสร้าง พื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่ป่าไม้ พื้นที่เบ็ดเตล็ด พื้นที่น้ำ เมื่อนำเข้าข้อมูลแล้วให้แปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของ raster โดยใช้คำสั่ง polygon to raster แล้วจึงนำไปทำการ reclassify ชั้นข้อมูลค่ะ ประมวลผลข้อมูลทั้งหมดให้เป็นข้อมูลระดับความเสี่ยงของการเกิดอุทกภัยนะคะนำเข้าชั้นข้อมูลทั้งหมดมาประมวลผลร่วมกัน โดยใช้การกำหนดค่าน้ำหนักให้กับทั้ง 7 ปัจจัย ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันเรียงจากมากไปหาน้อยได้แก่ปัจจัยการไหลบ่า กลุ่มชุดดิน ความลาดชันพื้นผิว ความขรุขระพื้นผิว ความหนาแน่นของการระบายน้ำ ระยะทางจากลำน้ำหลัก และการใช้ประโยชน์ที่ดินค่ะ รูปภาพนี้นะคะ ก็มีทั้งเสี่ยงน้ำท่วมต่ำมาก และเสี่ยงน้ำท่วมสูงมากค่ะ
ที่มาและแหล่งอ้างอิงของงานวิจัยนะคะ ชื่อเรื่องคือการวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน กรณีศึกษาห้วยแม่ท่าแพ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ประเภทวิทยานิพนธ์ สาขาวิชาภูมิศาสตร์ ผู้วิจัยคือจันยาบุญสอน เผยแพร่เมื่อ เดือนธันวาคม พ.ศ. 2560 สังกัดมหาวิทยาลัยนเรศวร แหล่งสืบค้นคือ www.agi.nu.ac.th ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ